ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง บริหารงานโดย นายสิริพงษ์เนียนเพชรผู้อำนวยการ นางเปรมวดีสศิสุวรรณพงศ์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายสิทธิชัยเชนทร รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางจัญญพรศรีชดา รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายปราโมทหานรงค์ รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยได้จัดทำศูนย์การเรียนรู้ มีขนาดพื้นที่ สองไร่สองงาน สภาพโดยทั่วไป ความอุดมสมบูรณ์ปานกลาง มีแสงแดดตลอดทั้งวัน เหมาะกับการทำการเกษตร ภูมิทัศน์สวยงาม ร่มรื่น เหมาะสมต่อการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจทั่วไป ภายในศูนย์การเรียนรู้ มีกิจกรรมชีววิถีครบทั้ง สี่ กิจกรรม ด้านการเพาะปลูก กิจกรรมเพาะปลูกเป็นกิจกรรมหลักในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ของโครงการ ซึ่งมีการปลูกพืชหลากหลายชนิด การปลูกไม้ผลจะมีการปลูกฝรั่ง น้อยหน่า มะละกอ สับปะรด เป็นต้น การปลูกพืชสวนครัวจะมีการปลูกกระเจี๊ยบ ถั่วฝักยาว ขมิ้น ขิง ข่าเหลือง ตะไคร้ พริกขี้หนู คะน้า มะเขือเทศ ฟักข้าว อัญชัน แตงกวา ผักบุ้ง กวางตุ้ง ฟักทอง ผักสลัด ข้าวโพดหวาน เสาวรส และอื่นๆอีกมากมาย การปลูกผักมีการผลิตอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ซึ่งพืชผักเหล่านี้จะปลูกหมุนเวียนตามฤดูกาลและความเหมาะสม โดยได้นำผลผลิตไปบริโภค และนำผลผลิตที่เหลือนำไปจำหน่าย โดยนำส่งเป็นเงินรายได้ของวิทยาลัย กิจกรรมการเพาะปลูกในศูนย์การเรียนรู้ โครงการชีววิถี มีการจัดการปลูกและดูแลรักษาดังนี้ หนึ่ง ใช้ อี เอ็ม ขยายแช่เมล็ดก่อนเพาะ เพื่อให้เปลือกเมล็ดอ่อนนุ่ม ป้องกันมดและแมลงมาทำลายเมล็ดในแปลงปลูก ด้วยการรดด้วย อี เอ็ม ขยาย สอง ช้อนโต๊ะ ผสมน้ำ สิบ ลิตร และวางถาดเพาะเมล็ดบนชั้นที่หล่อน้ำกันมด สอง การเตรียมดินก่อนการเพาะปลูกโดยการฉีดพ่น หรือรดด้วย อี เอ็ม และหว่านโบกาชิ และพรวนดินกลบ ด้านการเลี้ยงสัตว์ ทางวิทยาลัยได้มีการเลี้ยงสัตว์สองชนิด ได้แก่ เป็ดบ้านนาและไก่เนื้อ เป็ดบ้านนามีถิ่นกำเนิดที่ตำบลบ้านนา อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง จัดเป็นสัตว์ประจำถิ่น ซึ่งใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว โดยให้ไข่ปีละสามชุด ชุดละประมาณ สามสิบ ฟอง แม่พันธุ์จะไม่ฟักไข่เอง จึงต้องใช้เป็ดเทศหรือแม่ไก่ทำหน้าที่ฟักไข่แทน การเลี้ยงไก่เนื้อให้กินอาหารสำเร็จรูป ผสมอาหารโดยใช้โบกาชิ และบริเวณคอกจะใช้ อี เอ็ม ขยาย ฉีดพ่นคอกเพื่อลดกลิ่นเหม็น วิธีการเลี้ยงเป็ดบ้านนา หนึ่ง เตรียมคอกหรือโรงเรือนโดยใช้ อี เอ็ม ขยาย สอง กำจัดกลิ่นในโรงเรือน ถ้ามีกลิ่นเหม็นมาก จะใช้สุโตจู สาม ผสมอาหารเป็ดโดยใช้โบกาชิ สี่ ผสมในน้ำให้เป็ดกินโดยใช้ อี เอ็ม สด วิธีการเลี้ยงไก่เนื้อ ไก่เนื้อเป็นการเลี้ยงโดยให้กินอาหารสำเร็จรูป ผสมอาหารโดยใช้โบกาชิ อัตราส่วน สามสิบ กรัมต่ออาหาร หนึ่ง กิโลกรัม และใช้โรยบริเวณคอกเพื่อลดกลิ่นเหม็น ด้านการประมง การปลูกพืชในระบบอะควาโปรนิก เป็นการเลี้ยงปลาร่วมกับการปลูกพืชที่มีประสิทธิภาพดีทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงคุณภาพน้ำ ผลผลิตของพืช รวมถึงการเจริญเติบโต และอัตราการรอดของปลา การเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุย ปูทับด้วยผ้าพลาสติก เติมน้ำให้เต็มบ่อ หว่านด้วยโบกาชิ เพื่อสร้างแพลงก์ตอนเป็นอาหารในน้ำ ใส่จุลินทรีย์น้ำ หนึ่งถึงสอง แก้ว เพื่อบำบัดน้ำในบ่อ ปลูกพืชผักสวนครัวเพิ่มเติม เพื่อจะได้นำน้ำจากบ่อปลาไปรดพืชผักนั้น ทำให้พืชได้รับปุ๋ยจากน้ำในบ่อปลา เป็นการลดต้นทุนการผลิตอีกด้วย ใส่จุลินทรีย์น้ำเพื่อช่วยย่อยสลายโคลนตะกอน ลดแอมโมเนียในบ่อปลา ปรับค่า พี เอช ในน้ำให้สมดุลและสะอาดได้นานขึ้น การบูรณาการด้านความรู้ชีววิถี หนึ่ง โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนหรือ Fix It Center วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง มีบริการซ่อม บริการสร้าง และบริการพัฒนา งานโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน จึงได้เข้าร่วมกิจกรรมการบริการคลินิกพืช โดยส่งเสริมการใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ และการทำการเกษตรธรรมชาติ ยังขยายผลไปสู่ชุมชน ประชาชน และเกษตรกร เป็นการช่วยเหลือสังคมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่น ตลอดจนเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม สอง โครงการเกษตรอาสา พัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เป็นการปลูกฝังนิสัยความมีน้ำใจ และการช่วยเหลือผู้อื่นในสังคม ด้วยการคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมและชุมชน ควบคู่ไปกับการศึกษา ซึ่งเป็นการสร้างและพัฒนาสถานศึกษา ให้มีความมั่นคงและยั่งยืน พัฒนานักเรียนนักศึกษาให้มีจิตสาธารณะ ปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษารู้จักการช่วยเหลือผู้อื่น การทำประโยชน์ให้กับชุมชนท้องถิ่นของตนเอง รวมไปถึงปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษารักบ้านเกิดของตนอีกด้วย สาม โครงการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษามีศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สอง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาในสถานศึกษานำกลไกการขับเคลื่อนผู้เรียนอาชีวศึกษาของศูนย์บ่มเพาะ ให้มีทักษะในการเป็นผู้ประกอบการ หรือสามารถพัฒนาต่อยอดธุรกิจเดิม สาม ส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่มีศักยภาพและความพร้อมในการเป็นผู้ประกอบการให้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถเป็นผู้ประกอบการได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โครงการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เช่น โครงการเลี้ยงไก่เนื้อ โครงการพืชพันธุ์หรรษา สี่ โครงการเสริมสร้างและพัฒนากลุ่มยุวเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง ได้จัดทำโครงการเสริมสร้างและพัฒนากลุ่มยุวเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง ภายใต้โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเกษตรในปัจจุบัน โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงการทำการเกษตรแบบธรรมชาติ โดยนำจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพหรือ อี เอ็ม มาเป็นกระบวนการในการผลิต เพื่อช่วยลดต้นทุนในการผลิตสินค้าเกษตรที่มีความปลอดภัย มีคุณภาพและได้มาตรฐาน ห้า บูรณาการในกิจกรรมการเรียนการสอน รายวิชาเกษตรผสมผสาน ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง สาขางานการเกษตร รายวิชาทักษะวิชาชีพเกษตร ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง สาขางานการเกษตร รายวิชาโครงการผลิตเห็ด ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง สาขางานการเกษตร และรายวิชาการผลิตพืชผัก ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง สาขางานการเกษตร ด้านการขยายผล หนึ่ง ขยายผลไปสู่ราษฎร สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง ได้ขยายความรู้สู่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง และมีราษฎรให้ความสนใจนำไปใช้จนได้ผลดีคือ นางกมลวรรณไซงาม สอง ขยายผลไปสู่ชุมชน การจัดกิจกรรมโครงการชีววิถีของวิทยาลัย ได้มีการบูรณาการกับกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาที่เกี่ยวข้อง และในโครงการต่างๆ วิทยาลัยจึงได้ขยายผลและนำความรู้ไปเผยแพร่ รวมทั้งให้ความช่วยเหลือ เช่น ขุดบ่อปลา ทำแปลงผัก ชุมชนที่ได้ไปขยายผลได้แก่ ชุมชนบ้านย่านยาวหมู่ที่สอง ตำบลเชี่ยวเหลียง อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง สาม ขยายผลไปสู่บุคลากร นายพงศกรหอมรื่น ตำแหน่งครูพิเศษสอน ได้นำโครงการชีววิถีไปใช้ที่บ้านเลขที่ สิบเก้า หมู่ที่ ห้า ตำบลราชกรูด อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ครู และผู้เรียน รวมทั้งผู้สนใจทั่วไป และลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้อีกด้วย สี่ ขยายผลไปสู่นักเรียน นางสาวสินินทราทรายดำ นักศึกษาระดับชั้นปวสหนึ่ง สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขางานพืชสวน ได้นำความรู้ที่ได้จากกิจกรรมชีววิถีไปใช้ภายในครัวเรือน ทำให้นักศึกษาเข้าใจหลักการของชีววิถี ว่าสามารถทำการเกษตรที่ปลอดภัย และสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ห้า ขยายผลไปสู่โรงเรียน จากการที่คณะผู้บริหารคณะครู โรงเรียนบ้านนกงาง ตำบลราชกรูด อำเภอเมืองจังหวัดระนอง ได้เข้าเยี่ยมชมกิจกรรมในศูนย์การเรียนรู้ โครงการชีววิถีอย่างต่อเนื่อง และได้รับความรู้ความเข้าใจของศูนย์การเรียนรู้ผู้บริหารโรงเรียน จึงมีมตินำโครงการชีววิถีไปขยายผลในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีคณะกรรมการการดำเนินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของวิทยาลัยเป็นที่ปรึกษาโครงการ สิ่งแวดล้อม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง มีกำหนดนโยบายให้เลิกใช้สารเคมีสำหรับทำความสะอาด โดยเปลี่ยนมาใช้ อี เอ็ม ขยาย และผลิตภัณฑ์อเนกประสงค์สำหรับถูพื้น เช็ดกระจก และทำความสะอาดทั่วไป การใช้จุลินทรีย์ อี เอ็ม ในห้องน้ำ ห้องส้วม ทางระบายน้ำ โรงอาหาร และในอาคาร ใช้ในห้องน้ำห้องส้วม เพื่อกำจัดกลิ่น บำบัดน้ำเสีย ซักผ้า ถูพื้น ใช้ผลิตภัณฑ์อเนกประสงค์ เพื่อล้างทำความสะอาดห้องน้ำ ห้องส้วม เพื่อขจัดคราบมัน ความสกปรก ล้างจานชาม และซักผ้า ใช้บำบัดกลิ่นในพื้นที่เปิด การนำวัสดุทางชีวภาพเหลือใช้กลับมาใช้ประโยชน์ ใช้จุลินทรีย์ อี เอ็ม หรือโบกาชิมาช่วยในการหมักปุ๋ยชีวภาพจากวัสดุเหลือใช้ เนื่องจากโรงอาหารปฏิรูปของวิทยาลัยจะมีเศษอาหารเหลือจากการทำอาหาร และจากการบริโภคของนักเรียนนักศึกษา ครูสุดารัตน์ทองไตรภพ หัวหน้างานโครงการชีววิถี ได้ให้ความรู้แก่ผู้เกี่ยวข้องในการผลิตปุ๋ยน้ำและปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ด้านการดำเนินงานของคณะกรรมการชีววิถี ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการชีววิถี และมีการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ โดยมีการกำกับติดตาม ให้การดำเนินงานเป็นไปตามแบบแผนงานและบรรลุเป้าหมาย วิทยาลัยได้ดำเนินกิจกรรมโครงการชีววิถีมาอย่างต่อเนื่อง และมีการพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นในทุกปี โดยในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม วิทยาลัยได้รับผลการประเมินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคะแนนเป็นอันดับที่สองของระดับภาคใต้ รายได้ที่เกิดขึ้นจากการจำหน่ายผลผลิตของศูนย์การเรียนรู้ โครงการชีววิถีของวิทยาลัย ทั้ง สี่ กิจกรรม จะนำเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน วสทระนอง การประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของวิทยาลัยผ่าน สาม ช่องทางได้แก่ หนึ่ง ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง สอง ผ่านทางเว็บไซต์ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง และ สาม ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง จากการดำเนินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง ได้ตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ว่า จะสานต่อสิ่งที่พ่อสร้าง อย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรม เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนสืบไป